นาอามาแต่หาเห็ดและแม่เพิ่นก็อาบน้ำอยู่เนาะลุงป้านาอา นี่ไข่เห็ดละโงกลุงป้านาอา โอ้ หกเรื่องปะลุง
เรียนโทรศัพท์เรีย
อันนี้เห็ดผึ่ง ไม่ได้มาเบิ่งเด้อ ไข่เห็ดละโงกปะลุง
เจมที่ซ้อมดู ละ
อาแจมสิซอยแม่เนาะ ซ้อมเฮ็ดแม่อาบน้ำ
มาซอยกัน เราสิ
เอาบ่ทันเขาปะลุงเอ้ย
ก็ได้บักหลาย
เขาได้หลายเขาได้ต้นชีเต็มกระตากูปะลุงเอ้ย ละโงกขาวปะลุงเอ้ย หมดละ เห็ดไข่เห็ดละโงกปะลุง ดอกบักใหญ่นะไข่มัน
บุจะบายดีบ้าง
สบายดีเหรอ สบายดีลุงปะ เอาอย่ากวนเลย
หมดเลยเจมที่เอาไปใช้ใช้
พาแกมาขึ้นไปอาบน้ำ
เป็นลายบ่ลาย
ปะลุงเลย
ลายบ่เฮ็ดฮะ
ลายบ่เจ็บได้พอแก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีไข่อันบักใจปะลุง
โอ้มาเนาะ เออเอาแล้ว
ในแถวบ้านเขาคือบ่ออก
เอา
ปะลุงเลย
เต็มคุเกือบเต็มมาละเพิ่งยังนี่เพิ่งหวาน
เพิ่งหวานพร้อม
เฮ็ดบดน้ำอีก
เพิ่งขม
ข้าวโพดนะนะไม่บาดมือนี่นี่เอานี่ลูกนี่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 เล่นนี่เอาบ่วงขูดเอานี่ เอาบ่บาดมือบ่ ได้บ่ได้ติ ได้มันบาดมือเห็นอะไรเอาบ่วงขูดเอานี่ลูกนี่ขูดขี้ดินออกนี่ เท่าไข่อันก็ได้นั่น ไข่อันพี่น้อง
เฮ็ดละโงกขาวนี่ปะลุงดอกบักใหญ่
เฮ็ดละโงกเหลืองนี่
กำลังสิบาท
หาใส่ละ
ฮะ
หาใส่
อะหาหอดหน้าลุงทองดี
ของดีหากำลังออกบ่
บ่ทันเขา
บ่ทันเขาครับ
เขาได้ผิดเต็มคุ
เต็มคุผู้ โธ่
เฮ็ดเพิ่งหวาน
เอาโทรศัพท์ไปนำ
โอ้ยยายฝนตก
แกงบ่เอา มาพี่มาพี่มามา มา ดังไฟแกงให้มา ไปบ่ลองเฮ็ดกับดังไฟแกงเลย
เห็ดระโงกแดงปะลุง
ไปแจ็คปลาสมมายังใส่ไม่ใส่สมติ้วเด้ เอาเดี๋ยวส่ง มาก่อนละ
มาเรื่องนี้
ยกขึ้นมา
ไปเอามา เอาเห็ดไม่ได้ได้มา
เลือกก็ได้ที่นี่แหละปะลุง
แบ่งให้แบ่งได้ว่าแบ่งเรื่อยได้บ่
นี่เอาเข้าได้แล้วกินกับข้าว
เอาเราไปลิ้นน้ำไปลิ้นน้ำแบ่ง
ได้หลายอยู่บ่ละเบิ่งมันซ้อมแล้วก็ได้เท่าไหร่อ่ะ สบายดีพี่น้อง มาตาหาเห็ดพี่น้องเว้ย ไม่คิดว่าจะบ่ได้เปิดกล่องเลย
แต่แล้ว
ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยบ่ทันเขาพี่น้อง เขาเราขี่รถจักรไปแต่ดึกพี่น้องเอ้ยทางลูกทางเต่าว้าเขาเราได้เต็มเครื่องกระตาพี่น้อง
แม่ เอ็มไปใส่ละ
นี่โคตรเอาไว้ทางนี้แกะทางนี้
มาบ้าน
พวกเห็ดเพิ่งนี่ก็ ต้องต้มสก่อนพี่น้อง เพราะว่าเห็ดอันนี้นะมันสิขมเห็ดเพิ่งอยู่แต่มันขมเขาก็ต้องต้มแล้วก็ยิ่งน้ำทิ่ม
คันเห็ดเผิงหวานบกคมได้เห็ดเผิงหวานนะ
แล้วเอามาแกงใส่น้ำกันกับ เห็ดอันนี้ ไม่ใช่
ไปแกล้งกระเป๋า
เข้านะ แม่นบ่ ไปขึ้นเฮือนป้าเขา ไปเวียกเขาแหละไปเวียกเขา เบิ่งไปก่อนเพื่อนว่า
อาบน้ำไหมพูดพออาบน้ำอยู่แล้ว
มีเป็ด
เออหอใส่ละ
อันนี้เลย
ฮะ หอมงามไหม
บ่
เออล่างก่อน
อันนี้สอบกันแล้ว มีเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวานปะลุง
แม่นบ่ ใส่ต้มขมบ้านเลย
เห็ดเผิงคม
ฮะ
เห็ดเผิงคม
เอาสองนี่แล้วก็แบ่งกันกินนี่ ได้หลายไปเลย
กันนะโอ้ยมีหดเขียดคำ คำ
ได้เขียดน้ำอีก หาเฮ็ดได้เขียด สมลมมาเนี่ย สมยัง เราก็เจียวก็ได้ มานี่เนาะ
มาไม่ทำประทันหัวเขา ยังว่าหัวมัน
สบายดีแม่แก
เอาถุงยางมาไหม จับไปให้เอ้ยลิงน้ำแน่ให้ลิงน้ำแน่ ราคาลูกน้อยเราอยากไปมันอยู่
นี่พระจึงจะเลือกตัวแบบนี้มาใส่ในนี้
เฮ็ดหยังเลย
เฮ็ดของคม
เบิ่งเปียกลูกเปียกเปียกเบิ่งก่อน
คมจะคมบ่คมแล้วก็แบ่งกันนี่นะ ใส่ของไปเพิ่นได้มื้อเช้านี่ มารวมกันเฮ็ดบอกเฮ็ดบดแล้วมัน รวมกัน
ไปเพื่อนก็ไปหาบ่
หาแถวเฮือนนี่แหละนี่ได้ในสารงาน ใกล้ๆนี่ไปหาไกลได้สม
หามันยัง
พอแล้วยังนำลูกพอแล้วมัน
เฮ็ดบดนะ
พอเลยลูกพอแล้ว
ออกมาแถวเพื่อน
บ่แม่นกินเนาะ
ทำเขาน้ำ
เช็ดเช็ดเช็ดเบิ่ง เบิ่งเช็ดเพื่อน
ของคม ของคมปลาลุง
เบิ่งถือมาเช็ดออกก่อน
มันใช้ถ้วยใช้ ใช้ถุงยางแจกตัวหาถุงยาง แล้ว
แต่เก่าพอไปหายเอาออกเนี่ยเนาะ ได้ได้ฉันจะขาย
จะกวดกันตัวใด
ไปเมื่อนี้เป็นว่าประคันเขาก็จะมีออกมา มียังนี่ เออมันเอาไว้ให้น้องมัน เจ้าเก่งอะไรลูกอีแม่นะ ขาไว้ให้น้องบ่ลูกเลยนะ ลงไปล่างก่อนเห็นได้เจ๊บ่ แมว
ปาดปาดปาดเอาแจ็ค
ไปเอาอันนั้นนะจานนะแจ็คมึงกินไปผิดเลย
ไป ไปยัง
บ่ได้เป็นกินหยังกัน
เดี๋ยวคุณ
เอามึงจะเอา
แล้วก็เจียวจะไปหาวันนี้พ่อ
ฮะ
แล้วก็เจียว
เพื่อน
ได้จักดอกเลยให้เรางูเจ้านะ
ปาดใส่ บ่มีบ่ได้ไปหาหลังในตัว
โตไง อย่างว่า แม่บ้านไม่เยอะเนี่ย
กินกับข้าวกินกับข้าวมึง กินกับข้าวกันแล้วแหละ
เฮายังกินกับข้าวอิ่มเลยค่ะ
หอยเด้พอยังกินหอย หมดเบิ่งแบ่งนี่
เฮาก็มีแม่ขั้นเอา ลืมเอาเห็ดอะไร มาสั่นจะเอามาหอยคายพ่อ
เฮ็ดหยัง
เห็ดอันนี้มันมีแต่ดอกจูมๆแบบนี้ มันหักสิ เขาเหยียบทิ้งคนเขาไม่อยากได้ เอาไปเห็ดละงู เขาเหยียบมันมาจากเหยียบเห็ด
ไม่ยัง
ฮะ ไข่ละงู
สุมเจ้าสิกินบ่นี่ดอกกระเจียวนี่บ่กินเลยเนาะ
ดอกนี่แหละที่เขาเหยียบ
ฮะ สุมเจ้าสิกินบ่ดอกกระเจียวนี่
เขาเห็นแต่เขาบ่เอา
บ่กินเลยติ
เขาเหยียบผิด
แกงเทศละงอกสิเนาะ ดอกกระเจียวไฟฟ้าเนาะ
ไปเล่บอก เอาเห็ดยังไงเรา
เฮ็ดรวม
เห็ดยังเอาให้เราเลย เฮ็ดยังว่าก่อน เฮ็ดน้ำหมากเนาะ ก็เฮ็ดน้ำหมากก็ว่า
เห็ดแดงเห็ดแดงเขาเอ่ย
เฮ็ดน้ำหมาก
เขาให้ลิงนะเขาขายแล้วหรอวะแจ๊ด แล้วเลย
ไม่ได้เฮ็ดเพิ่งที่นั่นที่นั่นนะแกงเป็นดอกเจียวน้ำมันแกงน้ำคาบหนึ่งเอาให้ลิง อะไรอย่างพอเราบอกนะ เอาเราแบ่งกับไมลี่
งำ
แกงแล้วแบ่งกับไมลี่
ไอ้รีบอยู่
ฮะ
ไอ้รีบอยู่
ไมลี่ขึ้นบ้านบ่ ขึ้นไปเล่นน้ำแม่เฒ่าดิ
ไม่เท่ากัน
จุ่ม แม่เฒ่านวลควร เฒ่าเฒ่าเมีย
เลิกเลิก เล่าข่าวหวัง
โอ้ยก็เป็นไร นี่ว่าเลยนะ นี่ว่ากล้อง
เยอะแล้ว หนัง สะเลย
เอาแกงอยู่ท่านพ่อเนาะ
อ้วน อ้วน
อย่าบังกล้อง
บายดีปลาลุงและบายดีปลาลุงและ
อ้วน อ้วน
บายดีปลาลุงและ
อ้วน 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 ก้นกล้องเลยเพื่อน
เอาไป
จับตูตูจับตูตูจับตูตู
แล้วบ่แจม
นั่งสิแล้วนะ
มายังก็ หลังจากคน ขูดเห็ดขูดฮ้อนแล้วก็เห็นยังละบาน
ล่างสีแกะสีต้มเลย
ฮะ
แกง
ต้มกับสีแกง
ลงไปแล้ว เบียดมา
เพิ่ง เนี่ย
เห็ดผึ่งขม
บ่หลายเนาะ
ได้บ่หลายบ่ทันเขา
ปีแต่เก่าได้ขายพุ่นเนาะ ได้ขายพุ่น
พอได้ขายอยู่ ที่จะดอกจุ่ม
ไข่มันก็แบ่งไป เพื่อนอลิงแน่พี่น้องส่วนสังลี่ก็คือสิได้กินนำกันนี่แหละ หลายแต่นี่ หลายแต่เฮ็ดเพิ่งอยากคมๆได้ตัวนี้เหมือนเพิ่งหวานครับต้มก่อนต้มเย็นน้ำมันออกก็สิ
ดอกจุ่มๆพอนี่
ฮะ
มาเลย
อ๋อเฮ็ดจื้ออยู่บ่ป่ามันพาพ่อไปหาเด้อมื้ออื่น
จื้อ
จื้อเนาะสิทันเขาอยู่บ่ล่ะ
จักคะแนนตื่นแต่เช้าแต่เลิกก็ได้
เพิ่นก็สิแกงพี่น้องเอ้ยโอ้ กินนำกันพี่น้องเอ้ย
ล้างน้ำหลายๆสองสามน้ำ
ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดละโงก
คือใส่น้ำน้อยแต่ลูก
ละโงก แพงโลนึงเดี๋ยวนี้
เห็ดเพิ่งต้องต้มก่อน บัดแล้วยัง
จากล่างหลังสีเตรียมการแกงนะพี่น้อง นี่ งก ลงละสอง ปลาลุงนะ
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องอันน่ะ
ตำนาน หญิงเหล็ก บ้านแก้งกระเบาแล้วก็สาวน้อย
เป็นผู้บ่าวน้อยอีกกีฬาวะ เป็นปรีแม่นะเว่าหยอกใส่ <laughs> อันนี้ผู้สาวอ่ะ
สาวน้อยมาหาเห็ดละโงกอีก
แจ่มแล้วเห็นผู้บ่าว <laughs> อีนะอ่ะอีอะนะจักแม่เพียงเลยเขาเอิ้นใส่ให้เด้ให้เด้ผู้สาวก็มานำบ่ะ เอ๊ะ
อันนั้นนะเอ้ย
เว่าใส่แจ่ม
เอยพัน
ลูกสาวฮะ
เอยพัน
เอ้ยพันธุ์อะไรลูก
เอยพัน
อยู่บ่อยู่ใส่
อยู่ในใจเย็น
แสบตาเด้
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาป้าลุงไปเพียงสำนี้เนาะไว้พบกันคลิปหน้า ลาพร้อมเฮ็ดละโงกงามๆพี่น้องใหญ่ๆ ไข่ๆ กับสาวน้อยแจ่มลาป้าลุงนะลูก
เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์อาอื่น
น้ำเนี่ย
Family เด้อกดกระดิ่ง ฝากติดตามช่องอาอื่นแฟมิลี่
กดไลค์กดแชร์ ปะพุทธศิลป์สบายดีป้าลุงก่อน
กดไลค์กดแชร์
ฝากติดตามช่อง
จะไปเล่นกันนะ
ฝากติดตามช่องอาอึ่ง Family ลูกเบาเด้อ เด้อป้าลุง
นี่เธอไป
พบกันคลิปหน้า
พ่อก็คลิปหน้า
สบายดี
สบายดี